ใช่ครับ ใช่อันนี้ผมเหรอ นี่โอ๊ย ยังไงขอคะแนนพี่ช่อนะครับ คนอยู่ในพื้นที่ผม
ก็เราดูก่อนค่ะว่าหาเสียงดีแค่ไหน
อ่ะโอเคครับได้ครับ ก็จริงอ่ะผมว่าความกังวลเนี่ยมันได้หมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนอะเพราะเพราะว่าการประชุม primary เนี่ยผมก็ได้จริงๆแล้วเป็นของสมาชิกพรรคแล้วก็เพื่อนผู้สมัครหลายคนเนี่ยก็ผมเห็นว่าทุกคนก็ เป็นเอกฉันท์เนอะให้ผมได้มาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วผมก็มั่นใจแล้วก็ได้พลังจากทุกคนนะว่าเขาก็มาจับไม้จับมือมากอดผมตอนหลังเนี่ยว่ามันมากกว่าการที่ผมลงครับว่าภารกิจเนี้ยไม่แค่บางกอกน้อยหรือบางพลัดครับมันคือภารกิจของพรรคประชาชนทั้งประเทศที่เราจะทวงคืนความไว้วางใจผมพูดเสมอครับตั้งแต่ผมเป็นผู้แทนมาเจ็ดปีเนี่ยว่า asset หรือว่าทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดของนักการเมืองที่จะมีได้อะครับก็คือความไว้วางใจจากประชาชนเนาะในเมื่อวันที่เราเสียมันไปแล้วเนี่ยเราไม่มีทางทวงคืนมันได้ครับคุณจะใช้เงินเท่าไหร่มันก็ไม่มีทางคืนมาได้เนาะผมก็เลยคิดว่าพรรคหรือทุกคนเห็นว่าผมเหมาะสมในที่นี้เพื่อไปทวงความเชื่อใจนั้นกลับมาผมก็พร้อมรับแล้วก็พร้อมกลับมาทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
คิดนานไหมคะว่าเราจะกลับมาช่วยพรรคประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆผมก็ช่วยอยู่ครับเมื่อวานก่อนผมก็เป็นผอ.เลือกตั้งนนท์นะตอนเช้าผมก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงให้ณัฐนภัสเขตผมอยู่ ตอนบ่ายผมก็มาเป็นแคนดิเดตเอ่อสสเฉยเลยนะครับก็ ไม่มีเวลาครับเวลาเราน้อยหมดเวลาลังเลเนาะคือผมว่าประเทศไทยเนี่ยสักหนึ่งวินาทีสักหนึ่งวันที่ อ่าเราเป็นอย่างเงี้ยมันมันมัน มันไม่ดีต่อกับประเทศเลยเนาะคือยิ่งเราถอยหลังไปเรื่อยๆเรายิ่งเดินหน้าขึ้นยากขึ้นเนาะผมก็เลยแบบแทบจะไม่ลังเลผมว่าผมใช้เวลาแปดวินาทีหรือมั้งในการตัดสินใจครับ
อยากฝากอะไรถึงชาวบางพลัด
ก็แน่นอนครับก็ชาวบางพลัดบางกอกน้อยครับผมก็มาตรงนี้เนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าพรรคเนี่ยไม่คิดว่าส่งใครมาลงแล้วก็ชนะใครก็ได้เนาะดูอย่างคนข้างๆผมนะครับคนที่อยู่ในเขตผมเองเนี่ย ตะกี้ผมขอให้โหวตให้ยังยังบอกว่าขอพิจารณาก่อนแน่นอนครับผมก็ต้องพิสูจน์ทั้งประชาชนในเขตทั้งพี่ช่อว่าผมทำงานเต็มที่เนาะว่าจะนำประสบการณ์และความมุ่งมั่นนะครับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องได้อย่างแน่นอนครับก็แน่นอนเนอะผมว่าก็เป็นความจำเป็น สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ผมว่ามันสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์นะอันนี้เขาคนนั้นเขาอาจจะไม่เข้าใจหรือเปล่าเนาะคือถ้าเรามีเวลามากกว่านี้ก็อาจจะเป็นท่านอื่นก็ได้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคือมองไปมองมาเนี่ยคือสามารถด่าผมได้เลยนะว่าผมตบัดสัตว์หรือผมย้อนคำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คือ แน่นอนครับว่าผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อตัวผมเองอยู่แล้วนะครับผมรู้ว่าครับว่าด่าผมก็ได้ครับแต่ผมมาที่นี่เพื่อการเปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นหนึ่งเสียงให้เป็นทางเลือกของ ชาวบางกอกน้อยบางพลัดนะครับเพื่อ จะเข้าสภาไปโหวตให้คุณเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยผมว่าอันนี้สำคัญกว่าการที่ผมพูดแล้วคืนคำไม่คืนคำผมว่าคนหลายคนเข้าใจครับว่าสถานการณ์นี้มันก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ แอร์เย็นเลยสวัสดีครับ โอ้ยไม่ได้มาสมัครคนเดียวเลย ต้องอะไรบ้างนะ อันนี้มีคนสมัครเลย อันนี้ผมเขียนลำดับที่หนึ่งนะครับ
ที่ได้มอบให้ ทำหน้าที่ทำภารกิจแต่ว่า ไม่ใช่แค่ภารกิจของคุณ สมาชิกที่คือยืนยัน
สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดนะ
ก็เข้ามาที่ตำรวจได้เข้าไป คุมนะคะ ทางคุณพิจารณ์ ชาวพัฒนาวงศ์
เขาเขาทำอย่างนี้ไหมมีใครมีไอเดียอื่นไหม
เพื่อที่จะ สอบ
แล้วเกิน
เข้าค่ะกล้องนี้ด้วย
เสียลุก
ขอด้านนี้ด้วยครับ
โดนอยู่กับตำรวจอยู่นะคะ ตำรวจรับสมัครก็คือวันที่ สิบธันวาคมก็เลยมาทำหน้าที่
ได้นะครับ ต้องเพิ่มไหมครับ ผมใช้แบบเป็นโรงเรียน
ก็บอกว่ามีการตัดสินใจแปดวินาที
เราจะไม่มีวันที่ในการ
เสนอตัวมา
เขานับปีการศึกษา
กระแสที่ทางพรรคประชาชน
แล้วอย่างถาม
มีสโลแกน
ธรรมศาสตร์
แต่
คือ
ส่วนของว่าก็ไม่ใช่นะ ก็ประเด็นค่ะ
คู่เลยผมถ้าถ้าเราเรียน เออ อ๋อแล้วก็ต้องเอาแพ็คด้วยใช่ไหมแพ็คนี้ยังไงนะ เซเลอร์มูน ตัวแทนจากดวงจันทร์จะลง มันคือ อ๋อครับ อ๋อที่แบบ แบบเขียนที่สี่เลย
สามหมดเลย ยี่สิบนาทีแล้วนะ
โอเค อ่า สวยครับ
สิบเอ็ดครับ
อ่า เดี๋ยว
เบอร์หนึ่ง
ผม
ครับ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 
หอมแก้มหน่อยครับ
โอ้กลัว
หอมแก้มก็ดีนะครับ
เออโอเคไหมโอเคไหมไปไปหาประชาชนเราดีกว่า
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ